เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับคราวนี้ก็มาอยู่กันที่เกมนี้เลยเหมือนเดิมนะฮะ Durango นั่นเองนะครับภารกิจของเราคือเดี๋ยวเราจะไปจับ raptor กันนะฮะมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยเอามาดูเลยมาดูเลยนี่อ่านว่าอะไรไม่รู้แอสทารอสมั้งนะฮะก็อยู่ดีๆเขาก็เดินมาทักนะครับสะดึกเลยตี 3นะฮะชวนไปจับ raptor จะพลาดได้ยังไงนะฮะ สำหรับความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยใครจำได้นะ ว่า ใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวว่าเรามี quest ติดอยู่ที่เกาะเลเวล10ใช่ไหมครับตอนนี้ผมไป13ได้แต่ผมไม่อยากเสี่ยง เรามี quest ติดอยู่ที่เกาะเลเวล10ใช่ไหมครับทีนี้ผมจะบอกว่าอยู่ดีๆอ่ะเกาะมันหายไปเลยเว้ยผมไปทำ quest ต่อจากเดิมไม่ได้เลย แล้วผมก็ลองมานั่งดูอ้าวมันมีเวลาบอกนี่หว่าเพราะนั้นเรามีเวลาที่จะทำ quest หรือทำอะไรก็แล้วแต่ในเกาะนั้นเนี่ย ตามเวลานี้ครับก็คือ1วันมันจะหายไปแต่มันก็มีเกาะมาใหม่ refresh มาใหม่เรื่อยๆทุกวันพูดง่ายๆคือมันจะ refresh เกาะทุกวันนะครับ แล้วมันก็จะมีพวก warp มีพวก crater ให้เราสำรวจตลอด แทบจะว่าเรียกได้ว่าเหมือนกับสำรวจเกาะใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้มันจำเจนั่นเองโอเคไปกันเลยนะครับเกาะเดิมครับผม วิธีการเล่นหลังจากที่เราไม่มีอะไรจะทำแล้วก็เหมือนที่ผมได้กล่าวไว้เลยนะฮะก็คือเข้ามาที่เกาะเลเวลสูงกว่าไปหา crater แล้วก็รับ quest จาก crater ใช่ไหมครับแล้วก็รับภารกิจพิเศษเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นหลังจากนี้ฟรีสไตล์แล้วแต่เรา นะครับผมได้เกริ่นไว้บทแล้วตั้งแต่คลิปที่4นะครับเอาล่ะนะวันนี้ก็จะเป็นภารกิจขำๆของผม <laughs> ขำๆของผมนะฮะแล้วก็เพื่อนๆนะฮะ โอเค นี่ครับเขามารอผมเรียบร้อยแล้วขี่ raptor ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมขี่บ้าง ไปนี่ เดี๋ยวผมจำได้ว่า raptor เนี่ยที่ใกล้ที่สุดที่อยู่บริเวณนี้ครับลงมาข้างล่างนิดเดียวก็เจอแล้วมา โอ้โหจะบอกว่าหาตัวยากจริงๆครับกว่าจะเจอแต่ละตัว แหม เฮ้ยไอ้นี่มันมาอีกแล้วมันกะจะเอาบวกเลยนะบวก เราไม่ไหว ทุบหน่อยทุบหน่อย ล้มละล้ม หนีก่อนหนีก่อนจะตายเอาหนีก่อน ดูเงานะฮะเงาเราคือจะเป็นจุดที่บ่งบอกว่าเราจะวิ่งไปทางไหนนะฮะ มันตามอีกคนละ เดี๋ยวผมจะเน้น tackle ให้มันล้มเอาครับ เฮ้ยจับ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 โอเค โอ้โหไม่ได้ครับผม ไม่ได้ ต้องทำให้มันล้มอีกรอบ ตายปะน่ะตายปะน่ะ ต้องล็อกหลบต้องล็อกหลบคือถืออาวุธนี้มันใช้ skill หลบไม่ได้ <laughs> เซ็งไม่เป็นไรครับอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง โอเคผ่าน quest เลือดจะหมดตัวเอานะฮะแหม ต้อง drop สัตว์เดิมก่อน อ๋อมันมี skill ผมจะว่าไปมันมี skill เดี๋ยวนะ skill จับสัตว์ ขั้น2ใช่ไหม ใช่นี่ไง capture skill บวกไป ผมก็ลืมไปว่าได้เลเวล14พักก่อนพักก่อน <laughs> จะตายเอา อ๋อ คือบอกว่าต้อง drop สัตว์ไปก่อนนะครับโอเค เนี่ยครับ ปล่อยไปละปล่อยไปละ เอา ยุทธการล้อมจับแรปเตอร์ อ๋อเด้ล้ม เอาละมีแขกไม่ได้รับเชิญมาอีกแล้วครับโอ้โหดูมัน จับ ได้ป่ะโอเคครับผมจับได้แล้ว มา ให้มันรู้ซะบ้างไผ่เป็นไผ่ จับได้แล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะฮะแอสทรอสมากนะครับนี่ไงได้เปล่านี่ไงขี่อยู่นี่ไง นี่ไงได้แล้วขอบคุณจ้า คือจะใช้คำว่าอะไรดีมันจับ ต้องมาลุมกับมันต้องมาลุมหาคนมาลุมเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเลเวลเท่าผมของกากๆแบบผมเนี่ยมันสู้ raptor ไม่ได้นะครับโดนที40 50 60อย่างเงี้ยก็ต้องหาคนมาด้วยนะครับก็มาช่วยกันจับ raptor ได้นะแล้วก็อีกอันนึงคืออันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่คือ เท่าที่คุยมาก็คือว่าถ้าเกิดเรามีสัตว์ อยู่แล้วนะครับแต่แล้วเราไม่มีกรงมันต้องมีกรงสำหรับเก็บสัตว์นะครับถ้าเกิดเราไม่มีกรงเนี่ยเราจะจับสัตว์ได้ทีละตัว เอาอีกสักตัวปะล่ะแหม ไม่เอาไม่เอาเก็บเวลหน่อยเก็บเวลหน่อย ต้องสร้าง pen นะฮะเนี่ยเขาบอกว่าต้องสร้าง pen เฮ้ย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  หนีดีกว่าหนีดีกว่าก็วิ่งหนีไปเลยก็ได้ วิ่งหนีไปไกลๆนะครับมันได้หลุดการต่อสู้เองโอเค เดี๋ยวไม่แน่นะเดี๋ยวในอนาคตถ้าเกิดว่าเล่นกันเป็นจริงเป็นจังเนี่ยเดี๋ยว ใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวถ้าเกิดเล่นกันเป็นจริงเป็นจังเนี่ย จะให้ on TS3 หรือ Garena คุยกันเลย <laughs> มันจะได้ง่ายกว่าคุยในเกมนะฮะเนี่ยมันก็สื่อสารกันยากนิดนึงนะครับ บางทีเราเจอ raptor แล้วแต่เพื่อนยังไม่เจออะไรเงี้ยเราสู้คนเดียวก็ไม่ไหว นะฮะ กันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทุกท่านนะครับ คือวันนี้มีคนแวะมาคุยกับผมเยอะมากนะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่ดูคลิป EP 3 หรือ 4 เนี่ย จะเห็นว่าบ้านผมเนี่ย ในละแวกนั้นน่ะไม่มีใครเลย มีแค่ผมอยู่บ้านเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวให้ดูล่าสุดครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้เห็นหรือยัง นี่คือล่าสุดนะฮะบริเวณโซนบ้านผมเป็นไงครับ <laughs> คือก็นะมามีคนที่ดูchannel เนี่ยก็มา ย้ายมาเล่นด้วยกันค่อนข้างเยอะ คนที่มาคนแรกเลยรู้สึกจะเป็นน้องชื่อน้องอะไรนะน้องผู้หญิงอะจำชื่อเขาไม่ได้อีกนั่นแหละ ก็มีหลายคนครับที่ add กันมาอะไรกันมา ก็เนี่ยแหละก็ลองด้อมๆมองๆมาดูนะฮะผมก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ เนี่ยดูคน add เนี่ยคนคุยกับผมเห็นไหมครับ เยอะมากนะครับ ก็ไม่ได้ลืมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แวะมาทักทายกัน ถ้ามาเล่นด้วยกันก็เนี่ยแหละครับเผื่อมีภารกิจอะไรไปทำร่วมกันนะถ้าเกิดเจอผมเล่นอยู่คนเดียวแสดงว่าผมกำลังปั่นเวลอยู่ <laughs> นะ ถ้าเกิดว่าอยากจะชวนไปจับไดโนเสาร์อะไรยังไงก็บอกกันละกัน แต่ตัวผมอ่อนนะ เออ อันนี้ก็ต้อง ว่ากันอีกทีนะฮะเดี๋ยวภารกิจของเราก็คืออะไรนะ ไป craft กรงเก็บสัตว์ใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ๋อ อีกอันหนึ่งที่ผมไม่ได้บอกไปในคลิปก่อนๆ คือ เวลา skill เต็มที่เลเวล10 แล้วเนี่ย มันจะไม่ขึ้น 11 จนกว่าเราจะมากด research available ตรงนี้นะฮะ กดปุ๊บมันก็จะมีคำสั่งเนี่ย start research ก็จะใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งในการที่จะอัพขั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเงิน cash เนี่ยเราก็สามารถ instant complete ได้ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนะ เพราะนั้นก็ ใครที่ skill level ตันที่ 10 เนี่ย ก็อย่าลืมมากดเรียนด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่ไปนะฮะ building นะฮะ building ที่เก็บสัตว์ มันอยู่ในหมวดของ building เนี่ย small pen ต้อง building category ขั้น 10 ก่อนนะครับ เพราะนั้นก็ลงจังหวะนี้แหละ เราก็ต้องทำการไปเก็บเวลกันต่อนะครับ เนี่ยผมเห็นนี่ไงนี่ไง มีคนทำอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นกรงแบบนี้ นะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราอยากจะจับสัตว์ตัวอื่น เพิ่มนะครับ ก็คือต้องมีกรงก่อน ถ้าไม่มีกรงก็ผมก็คงจับตัวอื่นไม่ได้แล้ว เออถ้าเกิดเราเรียน skill ผิดเราสามารถ กดยกเลิกได้นะครับ unlearn ได้นะครับ ในบาง skill นะ มันจะกด unlearn ได้นะครับ ก็วันหนึ่งจะมีโควต้า unlearn ได้ 20 ครั้งนะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวผมก็จะทำการ ไอ trading post นี้ก็คือเอาไว้ขายของนั่นเองนะครับ ขายในระบบประมูลนะฮะ ซึ่งเราได้พูดไปในคลิปที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ เดี๋ยวทำลายของทิ้งก่อนนะฮะ บ้านเริ่มรกละ โอเค เดี๋ยวครับ ก็ครับไอ้นี่แหละครับพวกนี้แหละง่ายดี เพราะว่าได้เลเวล1นะฮะ ได้เลเวลบวก1อ่ะ แต่ก็เปลืองไม้หน่อยก็ไปหาไม้อะไรก็ได้นะครับ กิ่งไม้ขอนไม้อะไรก็ได้ โอเค เวล10แล้วครับ เวล10แล้ว ก็ไปเรียน skill สำหรับ เก็บคอกสัตว์กันนะฮะ อยู่ในหมวดของ Construct โอเค Small Pen นะ โอเค เดี๋ยวก็จะมี Medium Pen ด้วยนะฮะ ก็คือจะระดับใหญ่ขึ้น แล้วเงื่อนไขในการสร้าง Small Pen จะ craft Small Pen ได้เนี่ยต้องใช้ ตะปู 6 อันนะครับ เนี่ยก็มาตะปูต้องมาทำที่นี่ โอเค craft นะครับ ตะปู อยู่ไหนวะ นี่ไง wooden nail นะครับ ก็ใช้ pillar pillar ก็ได้จากต้นไม้นะครับ เดี๋ยวบอกเพื่อนแป๊บนึงก่อนว่า ไปหาของก่อนนะ จะทำกรง อ๋อ ปลดอ๋อ อยากจะนอนตรงนี้เหรอ อ๋อ โอเค ปลด permit แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนขอให้ปลด permission ให้ครับ แหม ได้ ต้องเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นนะฮะ อ่ะ friend นะฮะ ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยว portion โอเค ลองดูว่านอนได้ยัง เนี่ย ก็คือปลดอันนี้ให้เพื่อนละ คือถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็คือไปปลดความสามารถนะครับ เนี่ย เห็นไหมให้ใช้นะครับ แต่ว่าไม่ให้สร้างเห็นไหมไม่ให้สร้างไม่ให้ทำลายนะฮะ น่าจะได้ละมั้ง เพื่อนจะมานอนพักบ้านผมฮะโอเคอะถ้าเกิดว่าใครเป็นเพื่อนผมเนี่ย จริงๆอะถ้าเกิดขี้เกียจสร้างวงสร้างบ้านก็ <laughs> ได้นะ add มาแล้วก็มาใช้ facility อันนี้ไงนะได้ละ ได้ละ นะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา ไปหานะครับ เดี๋ยวไปหาก่อนหาต้น อยู่ต้นไม้นะฮะ ต้นไม้ของแถวโซนบ้านผมก็เนี่ยแหละ ก็คืออยู่ข้างหลังงั้นก็เดี๋ยวผมขอไปหาของมาให้ครบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะได้มาดูวิธีการใช้กรงกันเนาะ เดี๋ยวหาต้นไม้ตัดไปพังๆก่อน โอเคนะครับ หาของเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ จริงๆมันต้องใช้ อันเนี้ย General Workbench นะครับ ก็คือเป็นโต๊ะเครื่องมือเนาะ แล้วก็ต้องหาไอ้นี่นะครับ หาไม้อ่ะหาไม้อ่ะมาทำตะปูกับทำแพลงนะครับ ก็คือไม้อัดอ่ะนะทำเสร็จแล้วก็ใช้ไม้อีกจำนวนหนึ่ง ส่วนใหญ่จะใช้พวกไม้ที่เป็นขอนไม้อ่ะหลอกอ่ะ นั่นแหละ นะอันนี้เราก็คราฟได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอาณาเขตมันใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน นั่นหมายความว่าผมจะขยายอาณาเขตไม่ได้แล้วนะครับ โอเค คุณแอสโตรอสบอกว่าขนของมาอยู่ใกล้ๆกันครับ โอเค จัดไปเลยครับ ก็จะได้ไปเวลไปอะไรกันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็เปิด ใช้คำว่าอะไร เดี๋ยวผมก็เปิดให้คนที่เป็นเพื่อนนะเข้ามาใช้ facility ของผมให้ 100%ไปเลย จะนอนจะอะไรก็บอกนะฮะ เมื่อกี้เราจะทำอะไรนะครับใช่ไหม นี่ small pen นะครับ กินอาณาเขตกว้างขวางมาก คือ1ช่องเลยอ่ะ โอเค ตรงนี้นะฮะ ผมจะขยายพื้นที่ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ซ้ายก็ติดขวาก็ติด ต้องไปทำบ้านใหม่ โอ้ครับนานครับผม คราวนี้เราก็จะ สามารถที่จะจับไดโนเสาร์ได้มากกว่า1ตัวแล้วนะฮะ ก็คือเราสามารถปล่อยมันไว้ที่นี่ได้ เห็นไหมใส่ของเข้าไปให้หมด ครับต่อกุกกักกุกกักกุกกัก เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยง raptor ที่นี่ไอตัวเมื่อกี้ไม่น่าไป แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจับตัวที่มันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวผมก็จะได้เอา raptor มาเก็บไว้จับทีลงทีเล็กอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ยังไม่กล้าไปเลยนะฮะว่าทีเล็กเป็นยังไงบ้างนะฮะโอเคใช้เวลากี่วันเสร็จก็ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเอาอาหารนะจับหย่อนลงไปได้เลยนะครับ เข้าไปใน small pen ได้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีคำสั่ง feed storage นะฮะก็คือเราสามารถเอาพวกเอาโหงอาหารนะครับมาไว้ได้เลยแต่คำถามคือ raptor มันจะกินผลไม้ไหมเนี่ยเอาเนื้อเอาอะไรให้มันดีกว่า เนี่ยก็ใส่ไปเหมือนกับที่เก็บของครับแต่ว่าเอาอาหารมาใส่ไว้ นะฮะ แล้วก็จะทำยังไงให้ raptor มันมาอยู่ในที่เก็บสัตว์ของเราก็คือสั้นๆเลยก็คือถ้าเกิดเราจะเก็บสัตว์ไว้ในนี้จะทำอะไรในนี้ก็คือกดที่กรงนะครับเนี่ยนะ leave animal นะครับก็เอาสัตว์มาไว้ตรงนี้ แค่นี้แหละนะแล้วก็มันจะมีแต้มของมันอยู่เห็นไหมก็คือมันเก็บได้แค่2ตัวถ้าเป็น raptor นะครับ เนี่ยแหละก็เป็นกรงของเรานะฮะหรือว่ามันขยายไม่ได้เดี๋ยวใครซิปมาหาอะไรกันอ๋อโอเคนะฮะเกาะเวล16เริ่มมีตัวใหญ่ๆโอเคแต่ตอนนี้ผมเพิ่งไปเลเวล13ได้ ไม่ขยายที่เดี๋ยวโดนล็อกที่นะหรือว่ามันขยายไม่ได้ขยายไม่ได้แล้วมันโดนพวกเรานี่แหละขนาบข้างกันไปหมดแล้วอ่ะ นะบอกเขาก่อนว่าขยายไม่ได้แล้วมีเพื่อนๆมาเล่นด้วยเยอะ นะฮะเพราะนั้นก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าเราควรจะแชร์ facility กันนะฮะ ควรจะแชร์ facility กันก็คือเนี่ยคนที่บ้านอยู่ข้างๆนี่จริงๆอ่ะรวมกันก็ได้นะ รวมกับผมก็ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนี่อันนี้ก็คือเป็นบ้านของอีกคนนึงดูดิ คนละคนกันนะไอ้สองคนเนี้ย คนละคนกันดูมันจองที่ ก็คือตอนนี้ผมก็มีที่แค่นี้แหละ1 2 3 4บล็อก <laughs> แหม เอาล่ะนะอันนี้ก็ น่าจะพอเห็นภาพแล้วแล้วเราจะเอา raptor กลับมายังไง Leave Animal กดที่รูปแล้วก็ remove ออกมานะครับได้นะครับ มันก็จะออกมานะครับแล้วตัวมันอยู่ไหนตัวมันจำได้ไหมคือเราก็สามารถเรียกมันกลับมาได้โดยการใช้ปลอกคออยู่ไหนนี่เห็นไหมเพราะนั้นนี่ก็คือการฝากแล้วก็การนำไปใส่นะครับนำกลับไปใส่ นี่แหละนะก็เป็นกรงนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันภารกิจจับแรปเตอร์นะฮะขอขอบคุณคุณแอสโทรอสมากๆนะฮะที่ไปช่วยจับถ้าลำพังผมคนเดียวคงไปจับไม่ได้นะฮะและถ้าเกิดใครอยากให้ผมไปช่วยจับบอกได้ครับแต่ว่าผมสู้กับมันตรงๆไม่ไหวนะต้องช่วยกันลุมนะแล้วถ้าเราว่างแล้วเราค่อยไปจับแรปเตอร์กัน นะฮะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องพักผ่อนก่อนไม่ใช่พักผ่อนหิวต้องกินข้าวแล้วก็เริ่มต้องพักผ่อนได้แล้วนะเพราะนั้นสำหรับคลิปนี้นะฮะคลิปที่5นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะกับภารกิจล่าแรปเตอร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำต่อกันแล้วนะต้องเอาคลิปเกมใหม่ๆมาแทรกด้วยนะครับก็เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าคลิปต่อไปเนี่ยเป็นภารกิจอะไรนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ด้วยหรือเกมอื่นด้วยก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างคลิปเลยนะครับเอาไว้ว่าสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะหวดใครไม่รู้ครับเอาช่างมันก็แล้วกันปิดก่อนก็ฝากไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ